แด่เธอผู้เดินอยู่บนเส้นทางชีวิตยากลำบาก เส้นทางที่เธอก้าวเดินไปในตอนนี้ถึงจะเจ็บปวดและยากลำบากแค่ไหนก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆ เธอจะต้องพิชิตมัน เพื่อค้นพบความหมายจากเส้นทางสายนั้น ทุกย่างก้าวที่เดินไป มีแต่ความยากลำบาก เจ็บแปลบทุกครั้ง ที่สั่งใจให้กล้าหาญออกก้าวเดินไป ความเจ็บปวดเป็นสัญญาณว่า หัวใจและร่างกายของเรากำลังเติบโตขึ้น ตอนนี้เธออาจเห็นสัญญาณไฟเป็นสีแดง แต่เมื่อเส้นทางนั้นเปิดโล่ง สัญญาณไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ที่พร้อมให้เธอก้าวข้ามไปอย่างง่ายดาย เธอที่กำลังจะเก่ง และแกร่งขึ้น ไม่เป็นไรหรอกนะ หากอยากหยุดพักลงชั่วครู่ เป็นการพักระหว่างการเดินทางไกลของชีวิต เป็นเพียงแค่เครื่องหมายลูกน้ำใช้เว้นวรรค เพื่อเติมความรู้สึกแรงกล้าลงในเรื่องราวของเธอ สร้างเรื่องราวซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำที่งดงาม เหมือนกับประโยคทั้งหลายที่รวมกันเป็นย่อหน้า รวมกันเป็นหนึ่งบท จนกลายเป็นเรื่องราวหนึ่งเรื่อง จงเต้นรำกับเครื่องหมายลูกน้ำนี้ชั่วขณะ ซึมซับความเจ็บปวดลงในหัวใจ เมื่อไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ค่อยข้ามผ่านไป ปลอบหัวใจของเธอเบาๆว่า ฉันในตอนนี้ที่ยังหยัดยืนอยู่ได้ ก็เพราะความเจ็บปวดในตอนนี้ ถ้าไม่เอาชนะความทุกข์นั้นมา ตอนนี้ก็อาจเป็นแค่เด็กที่ไม่รู้จักโต ถึงตอนนั้นจะลำบากมาก แต่พอคิดดู ความเจ็บปวดเป็นของขวัญที่จำเป็นมากจริงๆ ความเข้มแข็งและการเติบโตมักมาจากความพยายามและการต่อสู้อย่างไม่ลดละ